สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ เมื่อกี้นี้ตั้งกล้องแล้วกล้องไม่เดิน <laughs> จนยายสิกินหมดแล้ว โอ้ย นี่แม่ยายทานข้าวกับอะไรวันนี้น่ะ กับสลัดผักแล้วก็กล้วยแล้วก็นมนะคะ แอนดีนนะคะ เอ้ยไม่แม่นแอนดีนเอนชัวเสริมอาหารธาตุสารอาหารเยอะแยะเลยนะ คุณยายอร่อยไหม ขออนุญาตถ่ายนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นคลิปคุณยายทานอาหารเช้าค่ะ เดี๋ยวป้าปวนเข้าไปเฮ็ดเวียกในบ้านเด้อ ชื่นชมคุณยายไปพลางๆก่อนนะ โอ้ย ตั้งกล้องไว้กล้องกัน เอาอีกแก้วมานุ่ม ตั้งกล้องไว้กล้องกะปิดอัตโนมัติเบิ่งดูนี่กว่าสิ8 นาทีแม่ มีอะไรจะคุยกับแฟนๆไหมยาย มีบ่ แต่ว่าเวลาตั้งกล้องแบบนี้มันสิบ่เห็นอาจานอาหารนะแม่เนาะ คุณยายก็มีความสุขดีบ่จ้า สบายดีไหม ตอบก่อนนะคะ คุณยายคะ โอ้ย ผู้ข้าน่ะเป็นคนเสียงกระด้างนี่พยายามที่สิปรับปรุงแบบพูดให้ไพเราะ พูดให้ไพเราะ <laughs> จะพยายามนะคะ นะคะ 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 โอ้ย แม่ เอานมอีกแก้วเนาะ โอเค จะไปชงนมให้คุณยายอีกแก้ว ให้แม่กิน
มันหวานเลยนะ
บ่ บ่หวานจ้า หวานได้จังไดเขาคุมความหวานจ้า
คุ้มเด้อ
โอ้ย แม่ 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 ใช้ช้อนสั้นนะ ช้อนสั้นลองใช้ดูสิคะ คุณยายขาอันนี้ไว้เช็ดปาก ร้อนนะยาย นี่ค่ะ อร่อยไหมยาย ป้าปูก็กินนะ กินนม แก้วนึงก็ขนมปังชิ้นนึงจ้ะ ได้ไหม ให้อยู่แล้วก็สิยึดของเขาแล้วบัดนี้ ฟังกฎหมาย ให้อยู่ให้อาศัยแล้วก็ยึดของเขา ซื้ออัน เขาเอิ้นว่าหยังปรปักษ์บ่ ยึดของแบบถูกกฎหมาย นายเนาะคนเนาะ แม่ว่าบ่ ป้อนข้าวแม่ดีกว่า <laughs> แม่ว่าดีบ่ แซ่บบ่ อะแซ่บบ่ แม่เบิ่งรถแม่ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซื้อให้ รถแม่นี่ แข็งแรงเร็วๆเด้อ แต่ขี่รถเจ้าของเด้อ ไปตลาดเด้อ ขี่คือจักรยานนั่นล่ะแม่ กินข้าวแล้วไปเลาะเบิ่งบ่ จักรอบ แม่ถือกล้องได้บ่ ถือกล้องเวลาขี่รถแล้วก็แม่ถ่ายนี่แหม ดีใจนะแม่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวชนแก้วนะ ให้คุณยายทานสลัดผักเด้อ เนี่ยแม่อาปากกว้างๆ อ้าม ยายบอกแซ่บหลาย <laughs> แซ่บหลายบ่แม่ แซ่บหลายบ่แม่ อ่ะแม่แค่นี้ก่อน บายบายก่อน ปิดคลิปแล้วนะคะ อิ่มแล้วจ้า เช็ดปาก ปิดคลิปก่อนเด้อจ้า วันนี้ก็ลงคลิปคุณย่าทานอาหารเช้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเข้ามาชมก็ขอขอบคุณมากจ้า แม่บายบายแฟนคลับกันเร็ว ขอบคุณจ้าก่อน แม่ขอบคุณจ้าก่อน
คุณจ้า
กดไลค์กดแชร์ บอกก่อนแม่
ไลค์กดแชร์
กด Subscribe แม่ หันไปมองกล้องกด Subscribe
กด Subscribe
ซับตะไคร้ <laughs> จ้าบ๊ายบาย อ่ะแม่ซูมกล้องกันไปละบ๊ายบายเด้อ แม่ คุณยายบ๊ายบายแล้วนะ หมดเกลี้ยงเลย เกลี้ยงตับเหลือนมอีกนิดหน่อย แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ เข้ามาชมกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ฝากเนื้อฝากตัวจ้า